ดูผมอยากรู้ว่าเขาได้รหัสไปหรือยังนะครับไปดูนะอยากรู้ว่าเขาได้รหัสไปหรือยังเดี๋ยวเราลองใส่เบอร์โทรดิ เบอร์โทร ศูนย์เก้า สองแปดแปดเจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์เก้า รหัสผ่านกูลืมแป๊บหนึ่ง รหัสผ่านอันนี้เข้าสู่ระบบ เขาได้บอกว่าคอนโด สงสัยเขาน่าจะน่าจะมีคนได้ไปแล้ว เฮ้ย มีคนได้เหรอ เฮ้ยไม่ได้เปลี่ยนรหัสเหรอ เดี๋ยวดูกันดูกัน มันหมุนนานจังวะ โอเค มีคนได้ไปแล้วนะครับคนดูนะมีคนได้ไปแล้วนะครับใครมาที่หลังก็อดไปแล้วนะครับไม่รู้ใครได้ใครได้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ ใครได้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับคนดูนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนดูคนใหม่นะครับ เดี๋ยวพี่จะหาแบบสร้าง ไอ ดี ใหม่แล้วคนคนดูที่แบบเพิ่งเล่นใหม่อะไรพวกนี้พี่ก็จะเอาให้นะ เอออยากได้เล่นเซิร์ฟอะไรก็บอกทักบอกได้ครับพี่พยายามสร้างแต่ว่าพยายามไม่เสียตังค์นะ เออนะ ก็เป็นว่าจบคลิปเพียงนี้ครับบ๊ายบาย